มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพามาเบิ่งถ้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ำบ้านอ่างเป็นแบบนี้เด้อผู้ ถ้ำแปลกประหลาดแต่พี่น้องบ่เคยเห็นได้แบบนี้ ผู้ข้าพามาเบิ่งเนาะ เลยก็ขออนุญาตถ่ายทำไปเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ถ้ำเป็นแบบนี้นะ ถ้ำบ้านอ่างเนาะ มันมืดเด้อพี่น้องเอ้ย ยังไผเข้าไปเบิ่งเนาะ ชมถ้ำเพิ่นได้นี่ ถ้ำเป็นแบบนี้
เข้าไปด้านในได้
ถ่าข้างนอกเด้อลุงเด้อ ชมถ้ำซะก่อน บ่เคยมาดีตลาดชายว่าถ้ำหม่องนี้ฮะ เลิกเพิ่นว่า เลิกหลาย แต่ก็ที่เจ้าทางผู้ข้าป๋าทองคำมารีวิวถ้ำได้บ่นี่ ขอถ่ายทำเด้อ เป็นแบบนี้ได้ถ้ำ
แล้วก็
เออ ถ้ำแบบนี้เนาะ
ซอกหินเข้าไปนะครับ
เลิกพอสมควรลุงเอ้ย ถ้ำก็ได้ ประมาณสามเมตรพอแล้ว เลิกแต่เติบได้ถ้ำ นี่ก็ถ้ำบ้านอ่างนี่พี่น้องเอ้ย ผู้ข้าพาเบิ่งถ้ำเนาะ นี่คือถ้ำนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ พูดไปแล้วพู ไกลแล้วเติบได้ถ้ำ ถ้ำ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาเบิ่งถ้ำได้ ถ้ำลึก บ่มีแมงมุมเลยพี่น้อง เพิ่นก็แล่นนะ ย่านผู้ข้า แมงมุม แมงมุมเพิ่นแล่น เพิ่นแล่น
ถ่ายก็ต้องแหงนคอเลยนะครับ นอนถ่าย
ทางเทิงเนี่ยพี่น้อง ทางเทิงได้ เป็นนี่ได้ ทางเทิงได้ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาเข้าถ้ำเนาะ ยาวประมาณ โอ้ เป็นสามเมตรไปแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้ำนี่ เป็นสามเมตรพอได้ ผู้เริ่มก็โตคน มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาเข้าถ้ำเลยนะ ใจกว่าลุงเนาะ ลุงบ่กล้าเข้าถ้ำได้แล้ว มื้อนี้พาเข้าถ้ำเฉย ถือบ่แพทย์มานำของใจแล้วถ้ำเป็นได้ถ้ำนี่ ได้ยินหลานชายว่าถ้ำนี่ลึกได้เพิ่นว่า หมอสนุดบ้านนาอ่างเนาะ ลูกชายตาซีนเนาะ มื้อนี้เข้าไปเห็นแล้ว ถ้ำก็สุดแล้ว นี่คือถ้ำบ้านอ่างนะพี่น้อง ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมถ้ำได้มื้อนี้ โอ้ เห็นชัดเจนแล้วพี่น้อง ถ้ำบาดนี้ ออกมาจากถ้ำเลยพี่น้อง นี่ที่ทางถ้ำ ผู้ข้าเข้าไปแล้วเนาะ เห็นแล้วถ้ำข้างใน จักเอิ้นถ้ำหยังบ่จักดอก เบิ่งแล้วจะคือถ้ำซองพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย เป็นซองนั่นได้ ถ้ำก็ได้ บ่แม่นถ้ำบ่แม่นบ้านที่ตะเขาได้พี่น้องเอ้ย เข้าถ้ำพร้อม เข้าไปชมถ้ำพร้อมพี่น้องพาผู้ติดตามเบิ่งถ้ำเนาะ หม่องนั้นนะบ่เข้าทางเข้าทางเข้าพี่น้องเนี่ย ทางเข้าถ้ำเลยเป็นนี่โอ้ เข้าไปเลึกประมาณพู้นแล้วหวังสามเมตรพี่น้อง เข้าไปประมาณสามเมตรที่ผู้ข้าเข้าไปนะเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่ง ของใจมันเป็นได้ถ้ำนี่คือเลียวไปก็มืดนะเลย ถือแบตมาเข้าไปเบิ่งเลย พาผู้ติดตามเขาเบิ่งถ้ำเนาะ ลุงบุข้าลุงบุคคลเรากล้าเข้าได้คนเราถ้ำซื้อ เพิ่นบ่สู้พอพอพอเราได้ลุงมงคลเนาะ ผู้ข้าป๋าทองคำนี่ กล้าเข้าไปได้ เข้าไปเบิ่งถ้ำเนาะ มื้อนี้พาเบิ่งเขาเนาะเขาภูเขาบ้านอ่างพี่น้องตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะ ป๋าทองคำมารีวิวอยู่ในป่า หน้าผาเนาะถ้ำเข้าทางเข้าถ้ำแล้วก็เบิ่งหน้าผาพี่น้องปะ หน้าผากระสูงบ่ต่ำกว่าสิบห้าเมตรพู้นแหล้วพี่น้องคอยเบิ่งแล้วไม่ต่ำกว่าสิบห้าเมตรได้บ่ได้ต่ำเด้หน้าผานี่สูง เป็นหน้าผาแบบนี้ได้มื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะจาก จากไปอันถ่ายทำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแล้วก็ไปหนองหานเนาะพี่น้องหนองหานก็ไปมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ มาเบิ่งภูเบิ่งผาบ้านอ่างมื้อนี้เป็นอันนี้ได้ภูบ้านอ่างเป็นแบบนี้ ทางหลังก็เป็นแบบนี้ผมไม่ไม่เปาะไม่ไม่ไม่ฮวกพี่น้องไม่ฮวกอันนี้ อันนี้ไม่ฮวกได้เขาว่าบ้านเฮานี่ไม่ฮวกอันนี้เอาเพศหาหัวจะคักอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นไหมหัวหาหัวแต่ว่าคักอยู่ดอกเบิ่งแล้วยาวลุงผู้ข้าเพิ่นย่างไปก่อนเนาะผู้ข้ายังรีวิวอยู่เพิ่นรีวิวแล้วแล้วเด้คลิปของเพิ่นเนาะผู้ข้าก็ยังบ่เลยยังเว้าเรื่องถ้ำเรื่องเหวอยู่อะไรกับผู้ข้าก็จบคลิปพอส่ำนี้เนาะมันหึง